หลายคนนะฮะอาจจะเคยได้ยินชื่อปูมะพร้าวนะฮะแล้วก็สงสัยว่ามันคือตัวอะไรใช่ปูที่อยู่ในน้ำหรือเปล่าทำไมมันถึงมีขนาดใหญ่กว่าปูทั่วไปนะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าปูยักษ์ตัวนี้กันครับปูมะพร้าว coconut crab นะฮะเป็นสัตว์จำพวกเดียวกับปูเสฉวนแต่มีขนาดใหญ่กว่าอย่างชัดเจนมากๆนะฮะถือว่าเป็นสัตว์ขาปล้องบนบกที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยบางตัวเนี่ยมีน้ำหนักได้ถึง สี่ กิโลกรัมเลยล่ะฮะและความยาวจากปลายขาข้างหนึ่งไปจนถึงปลายขาอีกข้างหนึ่งเนี่ยยาวได้ถึงหนึ่งเมตรเลยฮะความพิเศษของมันก็คือนะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นปูเสฉวนในช่วงวัยเด็กเนี่ยแต่มันจะไม่ใช้เปลือกหอยในการป้องกันเมื่อโตเต็มที่ฮะเพราะว่ากระดองของมันเนี่ยแข็งแรงพอที่จะปกป้องตัวเองได้นั่นเองครับปูมะพร้าวนะครับมักพบในพื้นที่เขตร้อนโดยเฉพาะบนเกาะมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิกเช่นเกาะคริสต์มาสเกาะโอกินาวาและเกาะในแถบมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้พวกมันเนี่ยจะอาศัยอยู่ในโพรงดินหรือซอกหินที่มีความชื้นสูงในช่วงเวลากลางวันนะฮะเพื่อหลีกเลี่ยงแสงแดดจ้าแต่จะออกมาหากินในตอนกลางคืนแทนครับและอาหารหลักของมันนะฮะค่อนข้างหลากหลายครับเช่นมะพร้าวผลไม้ใบไม้รวมถึงซากสัตว์แต่สิ่งที่ทำให้มันได้ชื่อว่าปูมะพร้าวก็คือความสามารถในการปีนต้นมะพร้าวครับและก็ใช้กล้ามอันทรงพลังเนี่ยบีบให้ลูกมะพร้าวแตกได้ฮะโอ้นี่ใครอย่าเผลอไปโดนมันหนีบเข้านะครับปูมะพร้าวนะฮะมีขนาดใหญ่ได้เพราะว่าวิวัฒนาการที่ยาวนานนะโดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเชื่อว่ามันมีการพัฒนามาจากปูเสฉวนในน้ำทะเลที่ปรับตัวให้มาอาศัยอยู่บนบกเพื่อความอยู่รอดโดยในระหว่างกระบวนการนี้นะฮะระบบหายใจของมันเนี่ยเปลี่ยนจากเหงือกมาเป็นโครงสร้างคล้ายปอดฮะทำให้มันอาศัยบนบกได้อย่างเต็มที่ครับที่สำคัญนะฮะอาหารของมันเนี่ยมีส่วนช่วยให้ตัวใหญ่ขึ้นด้วยเพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมีไขมันและก็พลังงานสูงทำให้มันมีพลังงานเพียงพอในการเจริญเติบโตนอกจากนี้นะครับปูมะพร้าวยังมีฮอร์โมนที่ควบคุมการเจริญเติบโตที่ทำให้กระดองของมันนะฮะแข็งแรงและสามารถโตขึ้นได้เรื่อยๆไปตลอดชีวิตเลยครับอย่างที่บ้านเราก็มีนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันได้เปิดเผยว่าพบการกลับมาของปูมะพร้าวฮะคู่แม่ลูกรวมสามตัวที่เกาะสี่หรือเกาะเมียงของอุทยานหลังจากนั้นนะฮะก็หายสาบสูญไปจากถิ่นอาศัยนานกว่าสิบปีครับตอนนั้นนะฮะทางอุทยานก็ได้เร่งสำรวจจำนวนประชากรปูมะพร้าวต่อเพื่อหาจำนวนที่แน่ชัดและก็ถิ่นอาศัยที่อยู่ว่ามีการกระจายตัวอยู่หรือเปล่าหรือจะมีแค่บริเวณที่เกาะสี่แห่งเดียวครับแต่ก็ยังมีมาตรการการจัดระเบียบนักท่องเที่ยวอยู่นะครับจะได้ไม่เป็นการรบกวนสัตว์จนเกินไปแต่ถ้าใครเนี่ยอยากจะดูนะฮะก็มีแบบที่สตาฟไว้ในสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำภูเก็ตหรือห้องจัดแสดงที่ภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรุงเทพครับอีกปัจจัยก็คืออายุขัยของพวกปูมะพร้าวเนี่ยนะฮะยาวนานมากบางตัวเนี่ยอาจจะมีอายุได้ถึงหกสิบปีโอ้โหอย่างนี้นี่เองฮะยิ่งอายุยืนยิ่งมีเวลาสะสมพลังงานและก็เติบโตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ